งัวต่อเรานะ ต่อหัวต่อเขาต่อหัวต่อเขา เอ้ย แดงมาไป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  สายแทงทั้งคู่นะครับสายแทงทั้งคู่นะ ลันดาอาปาเช่เป็นแดงนะครับ แดงเหนือเป็นน้ำเงินนะเป็นดำนะ ราคาอยู่ดำนะราคาอยู่ดำนะ ประเภทสายแทงทั้งคู่นะครับสายแทงทั้งคู่นะคู่นี้ ไอ้สิงโตนะครับหรือว่าลันดาอาปาเช่ค่ายทวีเพชรมีชัยนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่แดงเหนือขวัญใจน้องทวีโชคนะครับชิงกัน200,000นะคนนี้ชิงกัน200,000ราคาอยู่ดำนะราคาอยู่ดำแดงพักมาแดงพักมาโอ้ไปเขาแตกกันนะครับไปเขาแตกกันนะ ฝ่ายน้ำเงินไปเขาแตกกันนะครับ ดำพักมาดำพักมา ดำต่อนะดำต่อนะ ไปเขาข้างซ้ายขาดนะครับฝ่ายน้ำเงิน เอ้ย แดงเขาอยู่ในนะแดงเขาอยู่ในนะ
นี่ก็คนละไซส์เหรอ
ถือหัวเขาครับงัวถือหัวเขาอยู่นะ
ไม่เป็นไร ให้เนี่ยให้สามชัยนี่ ตัวใหญ่
ดำเกินไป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 แดงพักมาแดงพักมาแดงจุกแดงจุกแดงจุกดำไปไป ดำเร็ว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 ทันทันกันนะครับทันทันกันนะ ทันทันนะทันทันนะ ดำมัดมา ส่วนท้ายนี่ฝ่ายแดงนะครับฝ่ายแดงนะ ลันดาอาปาเช่นะครับอยู่หน้ากล้องนี่นะอยู่หน้ากล้องนี่ มือดำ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  มือดำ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 
ถ้าเล่นแล้วไม่แบกน้องนี่
แดงขวาดำซ้ายนะแดงขวาดำซ้ายนะ มือแดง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  ดำต่อหน้าดำต่อหน้าดำต่อหน้า ดำคมไปดำคมไปดำคมไปดำอัดไป โผล่ไป แดงมากมาแดงมากมา
ตัวเจ็บกู้เลยยี่ห้อ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย ใครเป็นใครใครเป็นใครโอ้จี้หน้าผากนะครับไฟดำนะ ดำต่อหน้าดำต่อหน้าดำต่อหน้า มือดำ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  ราคาอยู่ดำนะราคาอยู่ดำราคาอยู่ดำราคาอยู่ดำ อยู่หน้ากล้องนะครับตัวดำนะ แดงคือเขาอยู่บนนะครับตัวแดงคือเขาอยู่บนนะเขาแคบนะครับเขาแคบเขายาวนะ แดงถือขบวนนะแดงถือขบวนนะครับ ดำขึ้นไป ดำพักไปดำพักไป รัวนะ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 แดงเลี้ยวมาแดงเลี้ยวมาดันตันกันนะครับดันดันกันนะดันดันกันนะ รัวนะรัวนะ โอ้ใหญ่นะครับตัวดำนี่ดูใหญ่ ได้ตัวได้คาดเข่านะครับได้ตัวได้คาดเข่านะ
ได้เว้ย
หอกข้างนักนะครับเพราะว่า
คือ
ตามขึ้นไป ตัวใหญ่นะตัวใหญ่นะไฟน้ำเงินนะครับ แดงเหนือนะแดงเหนือนะครับเป็นไฟน้ำเงินนะ
เอ๊ะทำไมค่ายนี้เริ่มคล้ายๆค่ายสยามชัยอ่ะ
ดำเวียงมาดำเวียงมา
มีเพชรมีชัยนี่เริ่มเหมือนสยามชัย อีกหน่อยนี่เรียงกันเนี่ย
แล้วกูไปเห็นตัวอย่างไม่ดีแล้ว
เดี๋ยวเรียงกัน
ไม่ได้ นี่ไม่ได้กูก็ไม่สนอ่ะ
ไอ้เดี๋ยว ไอ้ชนะก็ค่ายชนะ ก็ค่ายชนะ
ใบไม้อ่อน
ใบไม้อ่อน
เฮ้ยดำเข้าไป
โอ้ยมันเลยใบไม้แก่
ไอ้ดำทิ่มไป
จะไว้เจ็บกู้เลยวะ
ไม่ถึงไอ้ถังเนี่ย
ราคาอยู่ตัวดำนะราคาอยู่ตัวดำนะ
แม่เธอหลับแล้วเหรอแม่เธอ หลับ น้องไปไหนน้องไปอ่ะ
เอ้ย หัวทันทันกันนะครับทันทันกันอยู่นะ เฮ้ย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 ดำเกียร์ไปดำเกียร์ไป แดงครับแดงออกมาตั้งเข่านะครับแดงออกมาตั้งเข่านะดำพักมา แดงอยู่ซ้ายนะดำอยู่ขวานะแดงอยู่ซ้ายดำอยู่ขวานะตัวดำนี่ไปเข่าแตกนะครับไปเข่าแตกนะ ไปเข่าข้างซ้ายแตกนะครับ ดำมัดมาดำมักมา ดำมักมาดำมักมาดำมักมา รัวนะดำตอนมารัวนะดำตอนมารัวแดงพักเข้าไป แดงเวียงเข้าไปแดงเวียงเข้าไป แดงถือขบวนกดไว้นะครับตัวแดงถือขบวนกดไว้นะ ดำเขียนไปครับ ดำอยู่ซ้ายแดงอยู่ขวานะดำอยู่ซ้ายแดงอยู่ขวานะ ราคาอยู่ดำราคาอยู่ดำราคาอยู่ดำ ราคาอยู่ดำราคาอยู่ดำราคาอยู่ดำ มาก็เจอนะครับ ดำตอนไปดำตอนไปดำตอนไป ได้เข่าขัดตัวนะ ดำนี่ดูใหญ่กว่านะครับใหญ่กว่าหนากว่านะครับ
กินน้ำมันลมอีกแล้ว แต่ก็อ้วนล่ะ
คอมันแห้ง
น้ำมีฟอง
ดำต่อนะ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  ไอ้ดำดิ้มไปแดงดิ้ม แดงเลยไอ้แดงเกียร์ไปแดงเกียร์ไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้ดำมาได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 ้
ว่าห่างเนาะ
หัวหางนี่แดงดำดีนะ เจ็บซ้ายเจ็บขวานะครับเขี่ยหน้าเจ็บนะ แดงเวียงมา ดำคมมาดำคมมาดำคมมา ดำคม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  กลับมาหัวตรงครับกลับมาหัวตรงกลับมาหัวตรง ราคาขึ้นมาเบียดเบียดนะราคาขึ้นมาเบียดเบียดนะ
ได้สักสองทีนี่ถอยแล้ว
ไอ้ดำออกไปดำออกไปไอ้แดงข้างแดงข้าง บัดเข้านะครับบัดเข้านะแดงกอดไว้แดงกอดไว้แดงกอดไว้ แดงกอดไว้นะแดงกอดไว้นะแดงกอดไว้ ดำต่อนะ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  เข่าบักกินนะครับเข่าบักกินนะ ถ้าเข่าโค้งเนี่ยชึบเลย บอดติดนะครับแทงบอดติดนะตะกี้ ราคาเข้ามาอยู่แดงนะราคาเข้ามาอยู่แดงนะ แดงต่อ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 
แดง
มือแดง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 
สู้ได้แล้วเว้ย เมื่อกี้สู้ไม่ได้นะตอนนี้สู้ได้
ดังดีดังดี
ถอยยิงนะเว้ย
ถือหัวเข่ากันอยู่ใกล้ๆรั้วครับถือหัวเข่ากันใกล้ๆรั้วนะ เริ่ม ใช่ดีนะครับจังหวะกี้นะเคลียร์หน้าตัวดำมีปัญหานะครับ ตัวดำกับป้อมมีหาข้างนะ
โอ้ข่าวได้ล้ม
ตามก่อนไว้ ทำข้องของเขาไว้นะครับ หัวอ่างหัวอ่างหัวอ่างดำออกไป เดี๋ยวมาหัวตรงเดี๋ยวมาหัวตรง กลับมาหัวตรงกลับมาหัวตรงดำออกมาดำออกมาดำออกมา เมื่อดำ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  เมื่อดำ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 
นี่วันนี้ไปกินกันดีเถอะ วันนี้ไปกินกันดีเถอะไม่มีก็ไปอ่ะ
เออดำเมื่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 อดำ เอ้ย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 ดำนี่มา เอ้ย แดงไอ้ดำกอดไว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 ้ ดำกอดไว้นะ ตัวดำโดนปลายยอดแล้วมีอากาศนะครับโดนปลายยอดแล้วมีอากาศนะ
เสียวละเสียวละ
โดนปลายยอดแล้วมีอากาศนะครับตัวดำนะซ้ายมือนะครับซ้ายมือนะ แดงขวามือนะครับตัวแดงขวามือนะ
ไล่หมาไล่หมาไล่หมา วิ่งเตะเลยวิ่งเตะเลย โอ้ย เอาเชือกมาล้อ
ถือหัวเท้านะครับหัวถือหัวเท้าอยู่นะราคา ไหลมาอยู่แดงนะครับราคาไหลมาอยู่แดงนะ แดงต่อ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 
อันนี้เชือก
ดับออกไปดับออกไป เราชนผ่านไป15นาทีนะครับ15นาทีนะคู่นี้เป็นคู่ที่2นะครับคู่ที่2ระวังลันดาอาปาเช่นะครับสิงโตนะค่ายทวีเพชรมีชัย พบกับแดงเหนือนะครับคนใจ น้องทวีโชคนะครับ หัวห้างตัวแดงทำดีนะหัวห้างตัวแดงทำดี ราคาอยู่แดงนะราคาอยู่แดงแดงต่อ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  เฮ้ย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  ไอ้ดำเกียไป แดงตั้งเขาดีนะตัวแดงตั้งเขาดีนะ ดำกับบักกัวนะครับดำกับบักกัวนะ แดงนี่มันเล็กกว่านะครับเล็กกว่าดำหนานะหนาใหญ่ เฮ้ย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 ดำยอมนะดำยอมนะดำยอมนะดำยอมดำยุดนะ ดำยุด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  ดำเลิกนะดำเลิกนะงออยู่สองไม้ครับงออยู่สองไม้งออยู่สองไม้งออยู่สองไม้
ไม่ยอมไปใจเย็นนะใจเย็นนะ เข้ากันหลังได้ไหม แม่เข้ากันหลัง
ดำยุดเองนะโดดดำยุดเองนะ แดงต่อแพงเลยแดงต่อแพงเลยแดงต่อแพงเลย
เอาไปเลยแม่ไปเลย
ดำเลิกเองนะ ตัวแดงข้ามติดนะครับ คำแดงเข้าไปหานะ ดำวิ่ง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 แดงได้มาเดียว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  แดงได้มาเดียวแดงได้มาเดียว พลิกแล้วพลิกแล้วสมาชิกพลิกแล้ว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 
ตั้งแรงเยอะครับสมาชิก ยังแต่ตัวรอทั้งนั้นวันนี้
บ่น่าจะมีปัญหานะครับบ่น่าจะมีปัญหานะ บ่น่าจะมีปัญหานะครับบ่น่าจะมีปัญหานะ แดงได้มาเดียวแดงได้มาเดียวแดงได้มาเดียว
จะโน้วินะ หมอจะโน้วินะ เนี่ย
แดงได้มาเดียวแดงได้มาเดียวแดงได้มาเดียว
เตรียมไว้เตรียมไว้ จังหวะเราอยู่ติดจุดติดเนาะ
แดงรอชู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  แดงรอชูมือแดงรอชูมือ แดงชนะเลยนะแดงชนะเลยแดงชนะเลย